ครับตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผมได้รับเกียรติให้ร่วมงาน กับท่านมท.1 พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผมมีความ ประทับใจ อย่างสูงนะครับต่อความ มุ่งมั่นอดทน เสียสละ ในการปฏิบัติ หน้าที่อย่าง หนักนะครับจน กระทั่งกล่าวได้ว่า ท่านเป็นมท.1ที่เป็นสุภาพบุรุษนักปกครอง ซึ่งเข้าใจบทบาทอำนาจหน้าที่ และจิตวิญญาณของคนมหาไทย ได้อย่างลึกซึ้งในทุกระดับ ผมขอถือโอกาส ที่ ท่านจะปิดฉากการปฏิบัติหน้าที่ สำคัญเพื่อบ้านเมืองลงอย่างสวยงามในครั้งนี้นะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงปกปักอภิบาลท่านและครอบครัวนะครับให้ แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง และได้พักผ่อนนะครับ หลังจาก การรับใช้ ราชการมายาวนาน ตามใจที่ท่านปรารถนาครับ